สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้พาทุกคนมาเที่ยว <laughs> มาเที่ยวหาดปากเมงนะคะ จังหวัดตรังค่ะ นี่ สวยงามไหมคะ หาดปากเมงจังหวัดตรังนะคะ วันนี้พามา เที่ยวทะเลแล้วก็มากินข้าวริมทะเลปากเมงกันนะคะ วันนี้มากับครอบครัวพี่หลีค่ะ ป้าเหลิมหันหน้าหน่อยค่ะ โบกมือหน่อยค่ะ <laughs> นี่ค่ะ มีรอยคนมาหาปูด้วยค่ะ คนเล่นน้ำนะคะ หาดก็ค่อนข้างเงียบนะคะ แต่วิวตรงนี้สวยมากเลยค่ะ วิว หาดปากเมง หาดปากเมงจังหวัดตรังค่ะ ดิฉันก็เพิ่งเคยมาครั้งแรกนะคะ เปลือกหอยเยอะมากเลยค่ะปะติ๊กเปลือกหอยหมากเลยปะติ๊กอ้อเปลือกหอย หอย นี่ค่ะ เปลือกหอย เยอะมากเลยค่ะซัดมา นี่ค่ะ เปลือกหอยเยอะมาก เหมือนสุสานหอยหรือเปล่าคะเนี่ยค่ะ ตรงที่มองไปขาวๆตรงนี้นะคะ ไม่ใช่ทรายนะคะ นี่คือเปลือกหอยทั้งนั้นเลยค่ะ เนี่ยค่ะทรายไม่มากนะคะ ส่วนมากจะเป็นเปลือกหอยนะคะ เนี่ย เหมือนจะเป็นทรายแต่มันไม่ใช่นะคะ มองไกลๆเหมือนเป็นทรายแต่ที่จริงแล้วเป็นเปลือกหอยนะคะ เนี่ยค่ะ เปลือกหอยเนี่ยเรามองไปเรานึกว่าทรายไม่ใช่ทรายนะ
ปลานี่ที่ไหนอะปลาเขาเรียกที่ไหน
หาดปากเมง
หาดปากเมง มาเรียกหัวลุงตี 5นู้ตี 4
เนี่ยค่ะ มองไปสุดลูกหูลูกตานะคะ เรามองดูเหมือนว่าเป็นทรายนะ
แบงค์มากัน
แต่ความจริงไม่ใช่ทรายนะคะ
5 คนตอนนี้ อยู่ไหนอ่ะ
มันเป็นเปลือกหอย
ได้หรือเปล่า
ดิฉันก็เพิ่งเคยเห็นเปลือกหอยเยอะขนาดนี้นะคะนี่ ก็เลยรู้สึกตื่นเต้นนะคะ <laughs> นี่ค่ะ
ดวงดีลูกดาวค้ากันไหนได้เที่ยวมาเมื่อเนาะ
<laughs> เนี่ยเรามองเล่นไปไกลๆเห็นไหมแบงค์นึกว่าทรายเห็นไหมเรามองมันว่าเป็นทรายเห็นไหมแต่ความจริงไม่ใช่ทรายนะมันเป็น มันเป็นหอยเพเรามองไกลๆนึกว่าทรายนี่อันนี้อะไรเนี่ยแปลกๆจัง
ไม่ใช่ครับ
รอยเท้าพญานาคหรือเปล่า
หาดอะไรอะ
อันนี้รอยเท้าพญานาคหรือเปล่า
เราอยู่นี่
ให้ปอดหรือน้ำเต้าหู้เดิน
ตังเนี่ย
ไม่ได้ลงเล่นน้ำทะเลนะคะ แต่ว่ามาถ่ายวิวให้ดูนะคะ เดี๋ยวเราไปทานอาหารกันค่ะ
ไหน
นี่ค่ะปลาดาวทุกคนเคยเห็นไหมคะ
อ๋อ อาหารจากโน้นเหรอลูก
ปลาโอ้ย
ปลาเขาเรียกว่าอะไรคะเนี่ย
อาหารตรง
ดูแปลกๆนะคะ
ไม่รู้
เมื่อกี้เก็บได้นะคะ
ปลานะ
นี่ปาติ๊กเก็บได้เยอะเลยค่ะ
ป่าดาวตายแล้วเดี๋ยว
สวยนะ
ตายแล้วเนี่ยแม่
ตายแล้วนะคะ
มันตายแล้วเดี๋ยว
เอาไปติดฝาผนังได้
ช่วยเดี๋ยวนะ ก็หมุกตึงอะก็
นี่ค่ะ อาหารของเรา
หมุกปั๊บตึงอะก็กระดานใช่ไหม
ก็มาเรียบร้อยแล้วนะคะ
อ่า ซึ่งกอลีบง
อันนี้
สามกอ
โอ้สามก็แบบ
ข้าวผัด รวมมิตรนะคะ
กอลีบงมันใหญ่
มีกุ้ง มีหมึก นี่ค่ะ มาทะเลก็ต้องกินอาหารทะเลนะคะ อันนี้ปลากระพงค่ะ ปลากระพง ทอดน้ำปลานะคะ ปลากระพงทอดน้ำปลาอันนี้ ยำไข่เค็มหมูยอนะคะ โห น่าทานมากค่ะ
ได้ว่า
มาทานด้วยกันค่ะเพื่อนๆ
วันนี้วันอาทิตย์เด็กเรียนนั่งซื้อ
อาหารเหลือต้มยำอีกอย่างหนึ่งนะคะ แถวเรามาทานอาหารด้วยกันค่ะ
ด้วยเลยก็มุกแล้วตาต่อตาตีมุกเนี่ยด้วยแหละก็ก้าวไปต้องเป็นมุกเป็น